ของ Black Light วันนี้เนี่ยฮะน้องๆมีสะท้อนแสงเยอะแยะมากมายนุ่นหนูนารู้สึกไง
รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกว่าสนุกมาก
จ้ะ
เพราะว่าแบบว่าเราไม่เคยได้มาไปคอนเสิร์ตอะไรที่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีไฟเฟยสะท้อนแสงมืดๆด้วย
เออ นี่
อ่า ก็มองเห็นใช่ปะยังมองเห็นอยู่ใช่ปะโอเคโอเคไป
เห็นไหม เมื่อกี้พี่ก็ถามหนูนาอยู่ว่ามองเห็นหนูนาไหม หนูนาไปยืนตรงนู้น
ไม่ก็ไม่ได้ดำขนาดนั้น
<laughs> ก็สนุกอ่ะพี่เป๊กนะฮะวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับสนุกดีครับก็ มีแต่เด็กๆเต็มเลย
ใช
ใช่เป็นเด็กๆวันนี้ก็ถือว่าแบบ
่
exclusive นะยังเด็กอยู่ใช่ไหม
เด็กอยู่ใช่ไหม
เด็กอยู่ใช่ไหม
อ๋อเด็ก
โสดหรือเปล่า
สวยอ๋อ
ชัวร์หรือเปล่า พี่เป๊กเขากำลังหาคู่นะ
สวย
เออ
โอ้
นึกหนูทุกศิลปินเลยนะคะ หนูทุกเบอร์เลยนะคะอ่ะและปกติเนี่ยได้แบบว่ามีเอ่อมางานเป็นแบบร้องเพลงเป็นปาร์ตี้แบบแบบนี้ไหมฮะเป็นแบบ Black Light อย่างงี้ป่ะพี่เป๊กเคยไหม
นี่ครั้งแรกเลยครับรู้สึกถูกใจมาก
ครั้งแรกเลยฮะ ชอบปะ
ชอบมากจริงๆ
คือชอบตรงไหนชอบตรงที่แบบได้ paint หน้าหรือว่าชอบตรงไฟชอบตรงแสงสีอย่างเงี้ย
ชอบตรงเออที่มันมีแสงสีแล้วมันมีอะไรสะท้อนแสงอะไรเงี้ยแบบเนี้ยเงี้ย
เอออ่ะไหนไหนไหนขอขอปิดไฟหน่อยเราจะโชว์แสงนิดนึงโชว์แสงอ่ะ
เอ๊
เอ๊
นี่นี่เท่ป่ะเท่ป่ะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักอะแต่จุ๊บมันเริ่มมันไม่อยู่แล้วใช่ป่ะ
น่ารักไหม ยังอยู่อยู่อาหารนะพี่เป๊กลองหันดูหันดู
ยังอยู่ รอยจูบยังอยู่เห็นไหมเห็นไหม
อ่า น่ารักอ่ะอ่า
น่ารักอะ
เดี๋ยวหันมองเนี่ยหน้ารามอ่ะ ทำไมมองหน้าพี่แล้วพูดหน้ารามอ่ะ ทำไมพูดอย่างเงี้ยเออ อ่าแล้วปกติถามถึงเรื่องไอศครีมดีกว่าวันนี้เนี่ยเขาบอกว่า Nestle เทอร์ทีนเนี่ยเขา จัดรายการนี้ขึ้นมาเลยกิจกรรมนี้ขึ้นมาเราเป็นพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของไอศครีมด้วยแต่ละคนอยากรู้ว่าปกติเนี่ยชอบทานไอศครีมรสชาติอะไรกันฮะหนูนาครับ
นาชอบไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ
ชอบช็อกโกแลตเหรอ
ใช่ชอบช็อกโกแลตกับวานิลา
โอ้กลมกลืนมากค่ะมันมันกลมกลืนกันมากระหว่างช็อกโกแลตกับวานิลา
ใช่ค่ะ อ๋อใช่มันอร่อยมากเพราะว่าว่ามันหวานทั้งคู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นรสนี่อยู่ถ้าในเทอร์ทีนี่ชอบกินลักกี้เลย
อืม ลักกี้
ลักกี้เพราะมีทั้งช็อกโกแลตแล้วก็วานิลาแถมยังมีเคลือบช็อกโกแลตด้านบนด้วยโอ้โหชอบสาวๆนี่ปลาบปลื้มกันใหญ่
โอ้ นี่อ่ะแล้วพี่เป๊กฮะพี่เป๊กชอบไหน
ค่ะ
หนูหน้าแย่งอะครับ
เอ้า
กะจะตอบอันนี้เหมือนกัน
เขามีแบบว่าเออ
แต่
ยังมีแบบโชว์มีแบบสองชั้นด้วยนะมีแบบมีสอดไส้สตรอเบอรี่ก็มี
แต่ อันนี้ก็ชอบครับ
ช็อกโกแลตก็มี
เราเราแบ่งกันกินกันได้
คือจริงๆชอบช็อกโกแลตเหมือนกันนะครับแต่บวกกับสตรอเบอรี่ด้วยก็ดีเหมือนกันเนาะ
ครับ อืมจริงๆมันเข้ากันนะฮะมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวใช่ไหมอย่างหนูนาเนี่ยเห็นไหมทำผมเป็นสีแบบออกช็อกโกแลตนะฮะทำปากเป็นสตรอเบอรี่นะครับ
อร่อยดี
ค่ะ
แล้วก็มีเอ่อมะนาวนะครับผสมที่เสื้อด้วยนะครับ
ใช่ใช่สีเขียวๆนะ
เอ่อแล้วก็มีหนำเลียบนะครับเราติดตามตัวนะฮะ เราเล่นเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนู้นทำไมหัวเราะดัง
เดี๋ยวนะนี่แฟนคลับหรือว่าหรือว่า anti fan นะเนี่ย
แอนตี้อะความจริงแล้วเป็นแอนตี้แฟน
เออหัวเราะแบบเยาะเย้ยมากอ่ะให้สองคนฝากผลงานหน่อยแล้วกันครับ
ค่ะก็ขอฝากนะคะซิทคอมเรื่อง Wings เจ้าเสน่ห์ด้วยนะคะแล้วก็เพลงเมื่อกี้แล้วก็กำลังจะมีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนช่วยกันติดตามฟังด้วยกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายคนนี้อะไรอะคะ
ครับ อะไร
ทำอะไรอยู่
เออน้องน้องฮะ
เขาทำอะไร
เขาเล่นของเขานะเขาไม่ฟัง
น้องน้องคนนี้คืออะไรคะแฟนคลับใช่ไหมคะ
แฟนคลับอ๋อแฟนคลับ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 อ้าวเจ๊งอีกต่างหากเอาลนเลย
แฟนคลับขอเป็นแฟนครับหรือเปล่าเออ
<laughs> อ่า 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 อ่า
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวก็เป็นข่าวแล้ว
เอายัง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 
เอออ่ะพี่เป๊กครับพี่เป๊กฝากผลงานหน่อย
ครับผมก็เร็วๆนี้อัลบั้มใหม่กำลังจะออกแล้วครับฝากผลงานใหม่ด้วยครับ
อ๋อ นี่
ครับผม
เมื่อไหร่เมื่อไหร่พี่เป๊กไกลยัง
ไม่รู้เหมือนกัน
ฝากไว้ก่อน
เลื่อนไปเรื่อยๆน้ำท่วมเขาผลิตเทปไม่ได้ ใช่ไหม
ด้วยด้วยด้วย
เอออะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้
เดี๋ยวเขาไม่ผลิตเทปแล้ว
เดี๋ยวนะฮะ เทปเขาไม่ผลิตแล้ว
เอ้ยซีดีซีดี เขาผลิตซีดีไม่ได้
ผลิตเทปแล้ว
โรงงานน้ำท่วม
แล้วเดี๋ยวนะซีดีนี่แทบจะล่าช้าไปแล้วเดี๋ยวนี้เขาเป็น digital download กันอ่ามีรหัสดาวน์โหลดกันหรือเปล่า
อ่า อ๋อ มีสิครับ
ก็ทั่วไปนะคะดอกจันหนึ่งสองสามนะคะอันนี้สามารถโหลดได้หมดทั้งหนูนาของหนูนาเองแล้วก็ของพี่เป๊กหรือว่าพี่ๆศิลปินคนอื่นด้วยนะคะก็สามารถไปโหลดได้เลย
ครับผม ใช่โหลดได้เพราะตอนนี้ยอดดาวน์โหลดนะครับในโฟร์แชร์เนี่ยเป็นล้าน
โอ้ย ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดาวน์โหลดดิจิตอลเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวนี้เขาโหลดบิตได้ทั้งหมด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคโอเค
เออเอ๊ะจะเป็นอย่างนั้นทำไมอ่ะพี่เป๊กนะฮะ
แย่กว่า
digital download ของพี่
อ๋อครับหนึ่ง ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์ครับ
ศูนย์ศูนย์สามศูนย์นะครับก็ติดตามกันได้ศิลปินนะครับจริงๆแล้วติดตามได้ในศิลปินทุกๆคนในแกรมมี่เลย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
นะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวขอบคุณพี่เป๊กแล้วก็น้องหนูนามากนะครับขอบคุณครั
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
บขอบคุณ แต่ แต่ว่าแต่ว่ายังไม่ไปไหนยังอยู่ข้างบนก่อนนะฮะเดี๋ยวเราร่วมถ่ายรูปกันนะฮะเดี๋ยวขอเชิญน้องน้ำชาแล้วก็น้องเมามาเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเลื่อนไปด้านนี้ดีกว่า น้องชาน้องเมานะครับขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ต่อในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญพี่ตาลนะครับจากเนสเล่เชิญทีด้วยพี่ตาลนะครับสวัสดีครับพี่ตาล สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะให้ศิลปินทั้งสี่คนนะครับรวมถึงพี่ตาลเนี่ยนะฮะเป็นสักขีพยานในการมอบของรางวัลพิเศษหนึ่งรางวัลให้กับน้องๆนะฮะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าเราจะมีรางวัลที่มอบให้น้องๆนะครับชายหญิงที่สุดเขาเรียกว่าสุดกวนสุดมันมากที่สุดนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งมนุษย์สุดเหวี่ยงด้วยนะฮะจะเป็นใครไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะประกาศรางวัลเลยแล้วกันนะครับ รางวัลหนุ่มนะครับที่แต่งตัวได้มันซ่ากล้าป่วนนะครับรางวัลที่หนึ่งนะฮะนั่นคือ หมายเลขศูนย์หนึ่งเก้าน้องทศพรหรือว่าน้องปาร์คครับอยู่ไหนฮะน้องปาร์คครับ น้องปาร์คฮะน้องปาร์คครับอ่ามาเลยปาร์คครับแม่แต่งตัวเป็น Girls' Generation นะฮะ มาเลยมาเลยฮะอ๋อไม่ใช่ฮะอ๋อเป็นอ๋อเป็นไอ้นี่เนโยเนโยน้องปาร์คน้องปาร์คนะฮะน้องปาร์คนี่นะฮะ เดี๋ยวนะเอาของรางวัลอยู่นี่เหรอ อ่ะมอบให้ให้ให้ ให้ให้พี่ตาลให้พี่ตาลให้พี่ตาล โอเคโอเคอ่ามาเดี๋ยวตรงกลางนะครับอ่ารับเลยนะฮะ โอเคเอาละฮะยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน คนที่สองครับเดี๋ยวเราจะมีซาวด้วยเมื่อกี้ซาวอาจจะยังไม่ได้เปิดนะฮะโอเค รางวัลที่สองครับเป็นสาวที่แต่งตัวได้มันซ่ากล้าป่วนที่สุดได้แก่ หมายเลขศูนย์สองสองนัทธิวาหรือว่าน้องแพรนั่นเองฮะมาเลย น้องแพรนะครับแต่งตัวได้เจ๋งมากนะครับเพราะว่าแต่งตัวเหมือนวินมอเตอร์ไซค์หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เลย วันนี้เธอใส่หมวกมาด้วยเพราะว่ากลัวฝนตกนะฮะ ใส่ขาสั้นเพราะกลัวน้ำท่วมนะครับเสื้อกั๊กยังไม่ได้ติดเบอร์เพราะเพิ่งเข้าวินมาใหม่ ผู้หญิงคนนี้ฮิปฮอปมาก วันนี้ไม่ธรรมดาฮะถ้ามีเวลาว่างนะครับเอาเงินทั้งหมดไปทำดั้งด้วย รัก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 พี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่น โอเคทำแล้วสวยฉันก็จีบ ตอนนี้ยังไม่ทำใช่ไหมเอา พี พี บี มา
เดี๋ยวไปทำจริงแล้วจีบด้วยนะโอเคปะ
อย่าว่าได้จีบเลยจะไปขอถึงบ้าน 我爱你 <laughs> มารางวัลสุดท้ายครับได้แก่รางวัลสาวสุดเหวี่ยงหมายเลขที่ได้คือ หมายเลขศูนย์ศูนย์สองกิติยาหรือว่าน้องมุกนั่นเองนะอ่าน้องมุกครับน้องมุกอยู่ไหมน้องมุกมามานะครับน้องมุก กิติยาคือมุกเปล่า อ่ะกิติยาศูนย์ศูนย์สองหมายเลขของใครอ่ะเชิญเลยเชิญเลยอ่ะมาเลย สาวสุดเหวี่ยงนะฮะดูครับ นี่ฮะ เดี๋ยวนะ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 ก่อนก่อนนะของรางวัลทำท่าเหวี่ยงให้พี่ดูก่อนได้ไหม เหวี่ยงเป็นเปล่าเหวี่ยงเป็นเปล่า หนึ่งสองสามเหวี่ยง เหวี่ยง เออน้องครับทำท่าเหวี่ยงไม่ใช่ท่าแว้นนะฮะ น้องเข้าใจผิดหรือเปล่า และนี่คือทั้งสามคนนะครับที่ได้รางวัลสุดพิเศษนะฮะจากพี่ตาลไปนะฮะเนสเล่เทอร์ทีมอบให้นะครับเป็นของรางวัลตุ๊กตาแล้วก็พร้อมนาฬิกาด้วย นี่นะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันนิดหนึ่งนะครับถ่ายรูปกันนิดหนึ่งนะครับ แต่งตัวได้สุดชิคที่สุดนะฮะ ถ่ายรูปนะฮะ พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราต้องมีคำหน่อยต้องพูดว่า Nestle เทอร์ทีนพร้อมกันนะฮะหนึ่งสองสาม Nestle เทอร์ทีน เย่เย่ นี่นะฮะเอาล่ะขอบคุณน้องทั้งสามคนมากนะครับขอบคุณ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 ครับโอเคในลำดับต่อไปนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับน้องๆศิลปินทุกคนยังอยู่นะครับรวมไปถึง พี่ตาลด้วยนะครับพี่ตาลยังอยู่นะฮะพี่ตาลอยู่นะฮะเดี๋ยวเราร่วมถ่ายรูปนะครับกับน้องๆนะครับไล่ตามเลย